Audio Jungle. Audio Jungle.
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนัก กอง ฝ่าย และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี และเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนัก กอง ฝ่าย และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีถวายเครื่องสักการะ วางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โดมสนามฟุตซอลสนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายพรประสิทธิ์รัตนวิชัย ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารเทศบาล พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และผู้ปกครองนักเรียน ร่วมเป็นเกียรติให้กำลังใจในครั้งนี้ ซึ่งการแข่งขันกีฬาจักรยานขาไถ Balance Bike มีการแข่งขันทั้งสิ้น สาม รุ่น ประกอบด้วย รุ่นอายุไม่เกิน สี่ ปี ชายหญิง รุ่นอายุไม่เกิน ห้า ปี ชายหญิง และรุ่นไม่เกินอายุ หก ปี ชายหญิง เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้เด็กมีสมาธิ รู้จักเรียนรู้ประเมินกับอุปสรรคเส้นทางที่ต้องเจอ การประเมินระยะทางช่วยฝึกสายตา การแยกแยะสี การใช้มือและแขนเพื่อบังคับทิศทาง ใช้ขาออกแรง พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ส่งเสริมบุคลิกในการยืน การเดิน สร้างความสุข สนุก และสุขภาพจิตให้แก่เด็ก เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ พิพิธภัณฑ์หอศิลป์กาฬสินธุ์ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า นายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมในงาน I am Fine สัญจรที่กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดแรก เพื่อจัดแสดงผลงานศิลปกรรมและกิจกรรมเวิร์กช็อปจากกลุ่มศิลปิน ที เอ็น ซี Art คณะศิลปินในภาคอีสาน ตลอดจนศิลปินจากทั่วประเทศจัดขึ้นเพื่อนำผลงานที่งดงามมาจัดแสดงในนิทรรศการ I am Fine สัญจร อีกทั้งจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านศิลปกรรม นับเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านศิลปะให้กับนักเรียน นิสิต นักศึกษา ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในด้านการสร้างสรรค์ผลงาน เทคนิคการใช้วัสดุอุปกรณ์ และการถ่ายทอดแนวคิดผ่านศิลปะในรูปแบบต่างๆ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดสร้างสรรค์ และเสริมสร้างแรงบันดาลใจ ตลอดจนอนุรักษ์คุณค่าแห่งศิลปกรรมร่วมสมัย โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายพรประสิทธิ์รัตนวิชัย ปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยสถานศึกษาในจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีเปิดโครงการ Innovation from Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการศึกษาประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประชุมเชิงปฏิบัติการผู้จัดการนวัตกรรมในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อยอดนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้เกิดความยั่งยืนเพื่อรองรับการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของหน่วยงานทางการศึกษาทั้ง สิบสอง หน่วยงาน และลงนามความร่วมมือของสถานศึกษาทั้ง สี่สิบเอ็ด แห่ง โดยมีนายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี และนางสาวอรัญญาอินอ่อน ศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวรายงาน เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายกิรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พระพุทธรูปประจำเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สักการะพระพุทธสิหิงค์ และพระพุทธสำริดนิโรคันตราย หรือหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น องค์จำลอง และสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่ เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยมีนายประสิทธิ์รัตนวิชัย ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานการศึกษา และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้การต้อนรับในครั้งนี้ เวลา สิบนาฬิกา ณ ศูนย์คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายกิรติการพิมพนิต นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย ให้การต้อนรับมิสเตอร์โทชิยุกิ โคอิ ผู้แทนจากองค์กรจากประเทศญี่ปุ่น เข้าพบเพื่อปรึกษาหารือความเป็นไปได้ในการดำเนินโครงการ Smart and Strong โดยบูรณาการการพัฒนาการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุในชุมชน ผ่านการสร้างเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้บันทึกข้อตกลงการดำเนินงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด แห่ง เพื่อเป็นเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ รูปแบบทักษะ และประสบการณ์ในการดำเนินงานด้านการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุแบบบูรณาการในชุมชนและพัฒนาต่อยอดกิจกรรมด้านการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครั้งแรก โดยมีนายกิรติการพิมพนิต นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเปิดการประชุม จากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องกำหนดให้สมาชิกสภาเทศบาลได้มาประชุมกันเป็นครั้งแรกภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล จึงได้กำหนดมีการประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกขึ้น โดยมีระเบียบวาระการประชุม จะมีการเลือกตั้งประธานสภา รองประธานสภา และเลขานุการสภา รวมทั้งญัตติที่เสนอให้สภาพิจารณา ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ คือการพัฒนาให้เขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เจริญก้าวหน้าต่อไป พร้อมกันนี้ มติที่ประชุมสภาได้แต่งตั้งนายกมลพันธ์จิรสมบัติ สมาชิกสภาเทศบาลเขตสอง เป็นประธานสภาเทศบาล นายสุรศักดิ์เรืองศรีมั่น สมาชิกสภาเทศบาลเขตสาม เป็นรองประธานสภาและนายพรประสิทธิ์รัตนวิชัย ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นเลขานุการสภาในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายพรประสิทธิ์รัตนวิชัย ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย สถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานครูเทศบาลร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีแก่นายกิรติการพิมพนิต นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ และคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งเข้าปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรก โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทั้งนี้มีประชาชนร่วมให้กำลังใจและร่วมต้อนรับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายกมลพันธ์ จิรสมบัติ ประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้นายกีรติการพิมพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลจำนวน เจ็ด ข้อ เป็นแนวทางการบริหารราชการระยะเวลา สี่ ปีต่อจากนี้คือ หนึ่ง สร้างเมืองให้เป็นเมืองแห่งสุขภาพ สอง สร้างเมืองให้เป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดี สาม สร้างเมืองให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มาตรฐาน สี่ สร้างเมืองให้เป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์ของเมือง ห้า สร้างคนเพื่อสร้างเมืองด้วยการศึกษา หก สร้างเมืองให้เป็นเมืองสิ่งแวดล้อมดี เจ็ด สร้างเมืองด้วยกลไกภาคีเครือข่าย ความร่วมมือในการพัฒนา ทั้งนี้ นายกีรติการพิมพนิช นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์กล่าวอีกว่า ในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์และคณะผู้บริหาร จะพัฒนาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทำให้คนเมืองกาฬสินธุ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้ก้าวไปข้างหน้า โดยการเป็นเมืองสุขภาพดี มีอัตลักษณ์ดี เศรษฐกิจดี คนมีสุข ทุกครัวเรือนปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คนเมืองกาฬสินธุ์กินดี อยู่ดี มีความสุข โดยจะพัฒนาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมเพื่อคนเมืองกาฬสินธุ์ จะสร้างเมืองกาฬสินธุ์ให้ทันสมัย ประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายกีรติการพิมพนิช นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ผู้อำนวยการสำนัก กอง ฝ่าย พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และพี่น้องตัวแทนชุมชนทั้ง สี่สิบเอ็ด ชุมชน ร่วมเวทีคืนข้อมูลให้กับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โครงการพัฒนากาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ สู่เมืองอุดมสุขอย่างยั่งยืน โครงการวิจัยจากหน่วยงานบริหารและการจัดการด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กรอบการวิจัย โปรแกรมบ่มเพาะและเร่งรัดกระบวนการเพื่อมุ่งสู่เมืองน่าอยู่อย่างชาญฉลาด โดยหน่วยงานบริหารและการจัดการด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท ร่วมกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อพัฒนาแผนบริหารการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่ สู่เมืองอุดมสุข โดยคำนึงถึงความยั่งยืนทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดการทรัพยากร และเพื่อให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ภาคประชาชน ภาคเอกชน ได้รับทราบข้อมูลการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์พร้อมกับการถ่ายทอดการใช้งานระบบ และส่งมอบต่อระบบบริหารการจัดการขยะเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้กับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นำโดย นายกิรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ จัดงานประเพณีบุญสัมหะ พิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง หอเจ้าบ้าน ศาลปู่แห่ ศาลปู่หาน ศาลปู่กุลาบุญโฮม ศาลปู่บุญตากุดโง และศาลปู่เจ้าโสมพระมิตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้าน คู่เมือง ขจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีให้สะอาดหมดจด และอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นให้คงไว้สืบไป จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นายกิรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น เนื่องในประเพณีบุญสัมหะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระสงฆ์เก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดขึ้นเพื่อเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี และเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ศาลหลักเมือง นายกิรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร และบวงสรวงสักการะศาลหลักเมือง เนื่องในประเพณีบุญสัมหะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระสงฆ์เก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นให้คงไว้สืบไป โดยประเพณีบุญเดือนเจ็ด หรือบุญสัมหะ เป็นความเชื่อที่มีว่าเมื่อถึงเดือนเจ็ด ต้องทำบุญสัมหะจิตใจให้สะอาด และเพื่อปัดเป่าสิ่งรังควานสิ่งไม่เป็นมงคลเอาออกจากหมู่บ้าน หรือเรียกว่าบุญเบิกบ้าน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จึงได้จัดกำหนดบุญสัมหะขึ้นในช่วงเดือนเจ็ดของทุกปี ตามที่สิบสองครองสิบสี่ของคนอีสาน เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายกิรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ผู้อำนวยการสำนัก กอง ฝ่าย พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และภาคีเครือข่าย ร่วมตรวจรับการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประเภทดีเลิศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบสุดท้าย ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ในนวัตกรรม มิติความปลอดภัย มุ่งสู่เมืองอุดมสุข ซึ่งสามารถแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ หรือเหตุร้ายกับเจ้าหน้าที่ผ่านเสาอัจฉริยะสมาร์ทโพลเพื่อสร้างระบบการป้องกันการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย และการช่วยเหลือเมื่อประสบเหตุฉุกเฉิน โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ควบคู่กับการปฏิบัติงาน พัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ให้เป็นเมืองอัจฉริยะด้านการป้องกันความปลอดภัย และช่วยเหลือผู้ประสบเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ และให้ประชาชนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สร้างระบบความร่วมมือจากอาสาสมัครภาคประชาชน และเพื่อพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ให้เป็นเมืองอุดมสุข โดยมีนายมีชัยโอน เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตเชี่ยวชาญ เป็นประธานตรวจสอบประเมินรางวัลดังกล่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมฟ้าแดดสงยาง ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายกิรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือการดำเนินการตามแผนพัฒนาจังหวัด และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขับเคลื่อนแผนงาน โครงการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวบัญชีวิน เชื่อมโยงวัฒนธรรมประเพณี โดยมีหน่วยงานร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงกับจังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด หน่วยงาน เพื่อส่งเสริมการรับรู้และความเข้าใจการพัฒนาภายใต้แผนพัฒนาจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเพื่อร่วมกันผลักดันแผนงานโครงการที่เสนอ ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากแหล่งงบประมาณต่างๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายเชษฐสิทธิ์ เลิศสหพันธ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ผู้อำนวยการสำนัก กองฝ่าย และผู้นำชุมชน ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การวิเคราะห์ศักยภาพระบบสวัสดิการในพื้นที่ ภายใต้โครงการ การพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานราก เพื่อแก้ไขปัญหายากจน และการเลื่อนขั้นทางสังคมของครัวเรือนยากจนจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมมหาดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายการคานสวัย รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ นายต่อชาติคานสวัย รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมประชุมเพื่อหารือแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ที่ได้ร้องทุกข์มายังเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เกี่ยวกับทางเข้าออกบริเวณด้านอาคารพาณิชย์ที่เช่าต่อจากธนารักษ์ และตลาดสดเทศบาล ที่มีร้านค้าวางจำหน่ายสินค้ากีดขวางปิดทางเข้าออก ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จะเร่งดำเนินการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนต่อไป
Audio Jungle.